คนดูหลุมศพเต็มไปหมดเลย
ช่างมาเถอะน้องพิม ช่างมันช่างมันไปดูหลุมศพกันดีกว่า
นี่เราดูหลุมศพกันดีกว่า เพราะแบบมันเยอะมากมันเยอะแบบ จนผิดสังเกตหรือว่า
ผมตื่นเต้นเหมือนกันนะ
แถวนี้เป็น
เจอหลุมศพแบบเนี้ย
แถวนี้เคยเป็นป่าช้าเก่าอะพี่แฟง
ใครวะ
ทุกคน สองรอบแล้วเนี่ย ใครวะมันต้องการอะไรวะ
ใครวะ
ทำไมหน้ามันดูขาวซีดจังวะ
หืม
หน้ามันดูเป็นขาวซีดเลยอะ
หน้าเขาที่
เออ
ใช่เหรอพี่
ใช่ดิ น่ากลัวนะหนู หรือว่าเป็นคนสติไม่ดีวะ
เฮ้ยกล้องผมเป็นไรวะ ไม่รู้คนสติไม่ดีเปล่า ไม่แน่ใจ
ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พิมพ์จากช่องหลอนก่อนค่อยนอนนะคะทุกคน วันนี้น้องพิมพ์กับพี่แฟรงค์เนี่ยเรามีภารกิจจะไปตามหาน้ำตกในไทรโยคนะคะ วันนี้ก็ เราไม่ได้มาแค่สองคนนะ เราพาน้องหลงมาด้วยอ่ะ
นี่นะครับทุกคนมีน้องหลง เพราะว่า ผมมาที่นี่เนี่ย เขาบอกว่ามันมีน้ำตกที่สวยงามสวยงามมากเลยเขาบอกว่าแต่ว่าพวกเองอะต้องเดินไปหากันเองนะเพราะว่า พี่อะเคยไปแต่ว่ามันอยู่ไกลมากไม่รู้เพื่อนจะเดินถูกหรือเปล่าแต่เขาก็บอกทางบอกพิกัดนะทุกคนว่าเราต้องเดินข้ามแม่น้ำอันนี้ไปแล้วก็เดินขึ้นภูเขาประมาณลูกกว่าๆเราก็จะเจอน้ำตกนะทุกคนเขาบอกว่าน้ำตกที่เนี่ยสวยมากน้องพิมพ์เคยมาไหม
ใช่ ไม่เคย
น้องพิมพ์เนี่ยมาทำงานอยู่ที่เนี่ยประมาณสี่ห้าเดือนแล้วครับแต่ว่าน้องพิมพ์เนี่ยยังไม่เคยมาน้ำตกแถวนี้เลยเต็มที่ก็ไปเที่ยวน้ำตกไทรโยคใช่ไหม
ใช่
ไปเที่ยวแค่น้ำตกไทรโยคนะทุกคนถ้ายังไงเนี่ยเรามีภารกิจที่จะต้องไปตามหากันนะทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าน้ำตกเนี่ยสวยมาก น้องพิมพ์ไปกันเลยดีกว่ามั้ยไปทุกคน
มา ตอนนี้เราก็ เดินกันแล้วนะ
บอกเลยว่าทุกคนในเมืองกาญเนี่ยหรือว่าไทรโยคเนี่ย เป็นผืนป่าที่แบบใหญ่แล้วก็กว้างมากเลยนะครับเนี่ยที่เราเดินมาเนี่ยมันมีเส้นทางเนี่ยทุกคนเห็นปะ เพราะว่ามันน่าจะมีหลายคนครับ ที่เขาเนี่ย เคยมาเดินแล้วก็เคยไปหาน้ำตกแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะ สวยมากเลย
ในแถวเนี้ยชาวบ้านบอกว่าพี่แฟรงค์แบบ ขึ้นชอบเข้ามาหาพวกของป่าเยอะ
แค่นี้เหรอ
ใช่
โอ้ดูเถาวงเถาวัลย์เลย
ใช่
สวยมากทุกคน น้องแล้วลูกอ่ะ น้องบอกน้องชอบนะครับ น้องได้มาเที่ยวด้วยนะทุกคน
น้องไม่เคยมา กดป่านี่ใหญ่แล้วก็กว้างมากเลยนะ
ก็ดูดิ เขาบอกว่าให้เดิน เดินทางเส้นนี้ไปอ่ะ แล้วเราอ่ะจะเจอ ขึ้นเขาอีก
น้องลงชูกะ
บอกว่าสวย
เฮ้ยน้องเขาบอกสวย
นี่น่าจะทางนี้น่าจะแกลบุยอีกแกลบุย น่าจะทางนี้นะทุกคน ถ้าไปน่าจะ
ตอนนี้เราก็ หนูกับพี่แฟรงค์เนี่ยเราไม่รู้เส้นทางเลยเราอาศัยเส้นทางที่เราเจอนะเราเดินตามเส้นไปนะ
อาศัยเส้นไม่ว่าอาศัยดวงด้วย
ใช่
ถ้าเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็ ต้องกลับกัน
เพราะว่าเรา พิมเองก็ไม่เคย มาเหมือนกันแล้วก็ยังไม่ใช่คนในพื้นที่ที่นี่ด้วย
เออเออเฮ้ยเฮ้ย เหมือนพี่เห็นคนเดินข้างหน้านู้นนั่นนั่น
ใช่ป่ะพี่แฟรงค์
นั่นน่ะใครวะ พี่มาเที่ยวหรือเปล่า
ไปดูดิเฮ้ยพี่แฟรงค์ป่าลึกนะ
พี่
ถ้าเป็นชาวบ้านแถวนี้เราก็จะได้ถามไง
ใช่ปะ เหมือนทุกคนเมื่อกี้เหมือนเจอคน
เออ
สะพายกระเป๋าไปด้วยนะ นู่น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 
ใช่ใช่ใช่ชาวบ้านแถวนี้ป่ะ
ไม่รู้นะน่าเดินไปนู่นละ
ลองไปดูดิ
พี่ครับ
พี่
นู่นนู่นทุกคนเห็นปะ
อ้าว
เดี๋ยวดู น่ะเห็นไหมนี่นี่
นู่นนู่นไง
นี่นี่ แต่งตัวเหมือนนักท่องเที่ยวเหมือนกันเลย แสดงว่าเขาจะไปเส้นเดียวกับเราบอกที
เขาน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวแถวนี้ป่ะพี่แฟรงค์
ไม่รู้ว่าเขาจะไปเที่ยวน้ำตกหรือว่าเป็นฝรั่งบัว
โอ้ต้นไม้ต้นมันเริ่มเลยล้มลง
นู่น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 ไปนู่นละ นู่น น่าจะใช่มั้ง เดินตามเข้าไปดิ เหมือนเห็น เป็นผู้หญิงนะ ใช่ป่ะพิมพ์
ใช่อุ้ยเหมือนเหมือนเห็นเหมือนผมยาวๆขาวๆเลยพี่แฟรงค์
ฮะ
ให้มันผมยาวๆอะหรือเป็นสีดำมันหรือไกลๆวะ
ผม ไม่รู้เอ้ยอันนี้มันต้นอะไรวะล้มเนี่ย
นี่ต้นมันเริ่มเลย
ใช่หรือเปล่าวะ
ต้นไม้แบบใหญ่มากเลยล้มลงนะ
เฮ้ย บวก พี่ ทุกคนเห็นปะ
น้องลงบอกน้องลงเจอใครก็ไม่รู้นู่น
พี่
ตรงนู่นน่ะ
พี่ครับมาเที่ยวกันหรือเปล่าพี่ไปน้ำตกหรือเปล่า ทำไมไม่ตอบวะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติวะ
ก็เรียกเขาฟังไม่ออก
กาญจนบุรีเนี่ยชาวต่างชาติเยอะนะที่เขามาเที่ยวนะทุกคน
ใช่ แต่ถ้าเป็นชาวบ้านแถวนี้มีกะเหรี่ยงพวกมอญพี่แฟรงค์
อืมถ้าเป็นถ้าเป็นชาวบ้านแถวนี้เขาจะเป็นมีคนกะเหรี่ยงคนมอญอย่างเงี้ย เราพอจะซักถามเขาได้นะครับ อาจารย์เหลียเท่าไหร่อาจารย์เหลียเคยเท่าไหร่เลย ผมบอกวิ่งไปทางนู้นแล้ว แสดงว่าน่าจะเส้นนี้อะทีม ใช่ปะ
ไม่แน่ใจอะพี่แฟรงค์ เดี๋ยวเดินไปเรื่อย
เดี๋ยวเราออกเส้นทางนอกเส้นทางนะเว้ย
ๆ
หา พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เราอยู่ไหน
น้องเขาถามว่าตอนนี้เราอยู่ไหน
เดี๋ยวพี่
มันมีทางแยกสองเส้นพี่แฟรงค์
มันเดินไปนู่นแล้ว เหมือนเป็นผู้หญิงว่ะ
เราเดินตามไปไหม
ฮะ
เดินตามไป
เราต้องเดินตามอยู่แล้ว เราถามเขาแล้วเขาไม่ตอบเนี่ยดิ ชาวต่างชาติเหรอ
ใครจะฟังไม่ออก ต้นไม้แบบใหญ่ๆเยอะมาก ที่มึงเขา เขาว่าเห็นผู้หญิงอยู่ฝั่งนู้นมีก่อมีบ่มือก่อ บ่มือบ่ควาแหละ
ไหน เขาบอกว่าเป็นเหมือนผู้หญิง อะไร เฮ้ยพิมพ์แล้วจะมีคนมาเที่ยวเหรอแถวนี้
ใช่
ถ้าไม่ใช่เราเนี่ย
ไป ไปดูให้รู้ไปเลย
อย่านะอย่าวิ่งนะใจเย็นนะ เฮ้ยเดี๋ยววะใจเย็นใจเย็น ดูดินู่นนู่นนู่น น่าจะเส้นนี้แหละเป็นผู้หญิงนะทุกคน นู่นนู่นเห็นปะเดินแวบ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  มีร่องรอยการมาก่อไฟด้วยนะครับทุกคนเห็นปะ น่าจะใช่เลยอ่ะ น่าใช่ละหลง ทุกคนเห็นปะ
ทุกคนเนี่ย มีคนมาก่อไฟไว้ด้วยค่ะ
มีร่องรอยการก่อไฟด้วย นี่ กองไฟในที่ก็มูเนี่ยนี่
เราเราคิดว่า น่าจะไม่ไกลนะคะจากที่น้ำตกที่เราหา
แสดงว่า อืมน่าจะไม่ไกล
เพราะมีรอยแบบคนมาก่อไฟ
มีเครื่องบินวิ่งผ่านด้วยนะครับทุกคนได้ยินปะ ไหนว่าเครื่องบินไม่ดังอยู่ไหนวะ
มันมันเริ่มเลย
ทำไมเรียกเขาแล้วเขาไม่ตอบเราเลยวะ
โอ้เถาวัลย์เพียบเลย
เถาวัลย์ไปจริงทุกคน แล้วก็มีแต่เสียงนกเสียงอะไร
ทุกคนต้นไม้ใหญ่มันเริ่มเลยนะคะ เนี่ยสูงมากเลย
เอาไงว่าทางไม่โคตรเยอะเลยว่ะตอนนี้
มันจะไปฝั่งนู้นไหมพี่แฟรงค์
ตอนเนี้ย พี่ว่าหาลำธารก่อนดีกว่า
ไป
ถ้าหาลำธารเจอพี่ว่ามีโอกาสที่เราจะเจอน้ำตก
ใช่
เยอะมาก อะไรวะแดงๆเนี่ย ฮะอะไรเนี่ย
เหมือนเสื้อ ใช่ป่ะไม่ใช่
อะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ อย่าไปจับมั่วนะหลง ไปดูด้วยว่ามันคืออะไร คืออะไรวะ อ๋อ มันคล้ายๆนี่ไง Pim
ไอ้ลูกโป่งที่ลอยอะ
ใช่ลูกโป่งที่ลอยเนี่ย อืมใช่ครับตกใจหมดเลย
ตอนนี้ เราหนูกับพี่แฟรงก์ก็ไม่เห็นทางที่เราเดินตามมาละ
ไม่เจอทางละ
ทางหายไปละ
ตั้งแต่เดินตามไอ้นั้นมา ตอนนี้ เหมือนพวกเราเนี่ยจะหลงนะครับ หลงแน่นอนนะคุณ
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยว เหมือนได้ยินเสียงน้ำไหล ทางไหน น้องบอกว่าดังมาจากทางนู้นนะครับ ไปเดินไปดูดิ Pim
ไปพี่แฟรงค์ พี่แฟรงค์ดึงอ่ะ
น้องบอกว่าดังมาทางนี้
แม่ Pim จะถ่ายคลิปอะไร Pim จะให้พี่แฟรงค์นำหน้า Pim นะคะเพราะว่าเวลามี อันตรายอะไรเนี่ยพี่แฟรงค์เขาจะได้คุ้มกัน Pim ได้นะ
มันก็ที่มันก็มีต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ย
เริ่ม
เขาเรียกต้นอะไรวะ นี่ทุกคน มันคล้ายๆต้นมะเดื่อเลย ฮะ
น้องเขาบอกได้ยินเสียงน้ำใกล้ๆนี่เอง
ได้ยินเสียงน้ำ
ใช่
ฮะ น้องบอกว่าเหมือนน้องได้ยินเสียงน้ำผมก็ได้ยินเสียง แต่ว่าหาไม่เจอแค่นั้นแหละ หืม น้องบอกน้องได้ยินเสียงน้ำ ฮะ
อุ้ยน้องเขาบอกเห็นลำธารล่ะ
น้องบอกมีเสียง ลำห้วยด้วยนะครับ อ่าโชคดีแล้ว
ทางว่าจะเดิน
ดีนะเราไม่ออกนอกเส้นทาง
อุ้ยทุกคน ได้ยินเสียงน้ำละ
ในที่สุดเราก็ได้ยินเสียงน้ำสักที
โอ้โหพี่แฟงดูต้นไม้ต้นมันเริ่มเลย
สวยมากทุกคน
บรรยากาศโคตรดีทุกคน
ฮะ น้องบอกน้องเจอน้ำตอนนี้ นี่แหละที่เขาบอกว่าเจอห้วยแล้วก็ต้องเดินขึ้นไปอีกอะพิม
ใช่พี่แฟง
อืมเหมือนมีร่องรอยเลย เหมือนมีร่องรอยกัน เดินด้วย ได้ได้ทุกคน
โอ้โหน้ำสวยนะเนี่ย
สวยมาก ว้าว ในที่สุดพวกเราก็เดินมาเจอน้ำจนได้นะครับ
คนน้ำแบบ น้ำที่นี่ใสมากดู
แต่ว่ามันไม่ใช่น้ำตกนะ เขาบอกว่า ให้เดิน โอ้โหดูดิต้นไม้ใหญ่มากทุกคนเห็นปะ แล้วต้นนี้โคตรใหญ่ที่เนี่ย
คนน้ำก็ใสอ่ะ บรรยากาศแบบโคตรดีอะค่ะ
อย่างน้อยก็ทำให้เรามีความหวังแล้วว่าเราจะต้องไปเจอน้ำตกแน่นอน แต่น้ำมันน้ำมันไหลแบบเนี้ย
แล้วเดินขึ้นไปข้างบนด้วยป่ะพี่แฟง
เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกอ่ะ ก็
สบายใจละเจอน้ำ
Pim เดี๋ยวเรา ไปเดินหา น้ำตกกันดีกว่าตอนนี้เรามีความหวังขึ้นมาแล้วว่าเราเนี่ยเจอน้ำแล้ว
ไป ใช่
เราดูจากน้ำเนี่ย เราน่าจะเจอน้ำตกภายใน อีกไม่กี่ นาทีข้างหน้าทุกคน ไป Pim ไปหาน้ำตกกันดีกว่า
ตอนนี้ Pim กับพี่แฟงก็
Pim พี่ว่าเราเดินเราเดินกันมานานแล้วนะ
ใช่
ยังไม่เจอน้ำตกเลยเลยอ่ะ ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เจอแต่พวกต้นไม้เนี่ย ยิ่งน่ากลัวขึ้นทุกทีทุกทีดูดิ
เดี๋ยวได้ยินแบบเสียงน้ำแบบใกล้ๆนะพี่แฟงลองเดินไปอีกสักนิดป่ะ
พี่ก็ได้ยินเสียงน้ำ
ลองเดินไปอีกสักนิด
ป่าเมืองกาญเนี่ยมันน่ากลัวเลยทุกคน ผมบอกเลย พิมถ้าไม่เจอรอบนี้เรากลับเลยนะ
ได้
เพราะว่าพี่ไม่อยากเสี่ยงไม่อยากพาตัวเองมา เสี่ยงแบบนี้ด้วย ไอ้ตรงนั้นมันสว่างสว่างเหมือนมันเป็น เฮ้ยมีพวกขยะด้วยนี่หว่า แสดงว่าน่าใช่แหละต้นเมียสิ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่มีขยะแบบร่องรอยแบบมันคืออื่นมาเดินแล้วก็กินอะ
หืม น้องบอกว่าน้องเจอ ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนึง
อุ้ย
เฮ้ยหลง แล้วเว้ยเนี่ยเป็นยซิกล่อ
อุ้ยพี่แฟรงค์
เฮ้ยหลุมศพเนี่ยว่ะ
ดูเออดูมันหลุมศพเลยอะ
หลุมศพเอ้ยอย่าขึ้นไปเหยียบเอากินเลยเอากินเลย
กินเลย
โคน้ำเหมือนหลุมศพเลยเห็นปะ
นี่ดูดิ
นี่
เออว่ะ เหมือนจริงเนี่ย เพราะว่า คนคิดส่วนมากเขาตายเขาจะแบบก็เอออีดอย่างเงี้ยพี่แฟรงค์
ใช่ใช่โอ้นี่ไง
หากินเลยหากินเลย
นี่มีหลุมนึง
อุ้ยสองหลุมเลยพี่แฟรงค์
หลุมศพ
ใช่เลยเนี่ย
หลุมศพ เห็นปะ
ทุกคน เป็นเออหลุมศพนะคะ ไม่รู้ว่า
เรียนเหลือจ้ะ
หลุมศพ
มีลือบ้าน้องเขาถามว่าใช้หินเปล่า
ในเขาเรียกว่าอะไรนะเขามาก่ออิฐไว้
คนคนคิดนะ คนคิดที่ตายส่วนมากเขาจะตายแล้วเขาจะก่ออิฐไว้แบบนี้นะคะทุกคน
แบบนี้ใช่ป่ะ
ใช้แบบนี้เลยพี่แฟรงค์
เนี่ยนะ
พี่แฟรงค์ดูเหมือนไม่ใช่สองหลุมนะมันสามหลุมเลยเนี่ยติดกันเลยนะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ไหลหลุมเลย
เพียบเลยหลายหลุมเลยนี่วันนี้ หลุมศพนะ
รู้เสียงอะไรวะพี่แฟรงค์ อุ้ยน้ำดิ้นมันมีอะไรเลย อุ้ยพี่แฟรงค์นะอุ้ยใครวะ
นักท่องเที่ยวว่ะ เฮ้ย
ทำไมนะคุณ ใครวะ ทุกคนใครวะ ชาวบ้านแถวนี้ว่าจะมาอาบน้ำแต่ก็ไม่ใช่นะป่าลึกมากเลยนะพี่แฟรงค์ ชิโน่ชิโน่หรอ
กล้องผมเป็นไรวะ กูนั้นอยู่กล้องผมก็เป็นไรวะ
ทุกคนดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันทำอะไรวะทำท่าทางแปลกๆวะ
เดี๋ยว
ดูคนบ้าพี่แฟรงค์ อุ้ย เหมือนมาเห็นเราเลยพี่แฟรงค์
ไม่รู้ว่าใครทุกคนตอนนี้ เหมือนเป็นผู้หญิงวะ พิม โอ้เครื่องบินก็มาอีก
ใช่ อุ้ยหายไปแล้วอ่ะ
ไปนู่นไปนู่น
ไหนนะ
นู่นนู่น นู่นนู่นนู่น
โอ้ทุกคนนู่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 น
ใครวะ มันไปเล่นน้ำตรงนู้นเลยเหรอพิม
หนูว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวถ้าเป็นนักท่องเที่ยวมันต้องมีหลายคนอะ
ไม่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 ใช่นักท่องเที่ยว เป็นเหมือนผู้หญิงแล้วเขาไปอยู่ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ด้วยเนี่ย ข้างหน้าเราเนี่ย
ไปดูไหมพี่แฟรงค์
หืม
ดูไหม
ไม่รู้ว่าที่ใครไปไป ไปดูส่งๆได้ที่ไหนแล้ว เครื่องบินก็มาเนี่ย
ไม่ดิ เดินมาก็
แอบก่อนแอบก่อน
ชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่เจอน้ำตกเลย
แอบก่อน ใครไม่รู้มาอาบน้ำตรงนี้ แต่ในป่าทุกคนดูดิสถานที่ไม่น่าอาบน้ำเลยแต่ผมไม่ดูนะ นี่ รกร้างขนาดเนี้ย มันลงมาอาบน้ำอีก
บาดถึงอืม
แล้วก็ทึบขนาดเนี้ย
แล้วก็ นี่ข้างๆเราเป็นหลุมศพเนี่ยเต็มไปหมดเลย คนเนี้ย คนดูหลุมศพเต็มไปหมดเลย
ช่างมาเถอะน้องพิม ช่างมันช่างมันไปดูหลุมศพกันดีกว่า
นี่เรามาดูหลุมศพกันดีกว่า เพราะแบบมันเยอะมากมันเยอะแบบ จนผิดสังเกตหรือว่า
ผมตื่นเต้นเหมือนกันนะ
แถวนี้เป็น
เจอหลุมศพแบบเนี้ย
แถวนี้เคยเป็นป่าช้าเก่าอ่ะพี่แฟง
จะไปรู้เหรอว่าเคยเป็นป่าช้าเก่าหรือเปล่าพี่ไม่เคยมา พี่ก็มาพร้อมกับเองนี่แหละ
หนูว่าต้องใช่เพราะว่า เฮ้ยอากิริอีดูน้องขึ้นไปเหยียบอากิริ
อยากอยากขึ้นไปเหยียบอากิโลเลยน้องหลงอาจจะไม่รู้นะทุกคนน้องหลงก็เลยขึ้นไปเหยียบเลยนั่นน่ะ อากิโล
คน
น่าจะใช่จริงนะ
อืมเยอะจริงอะ
ดูดิ น่าจะใช่นะ
อากิริ
ประมาณนี้หลงอากิเล เราก็มาเจอหลุมศพนะ
แปลกมากทุกคนแบบป่ากว้างขนาดนี้ไม่น่ามีหลุมศพ
จริงน้อง
ไม่น่ามีหลุมศพ
ป่าลึกขนาดเนี้ย ไม่น่าจะมีใครมาเกาะเขาเรียกว่าอะไรนะ ปูนแบบเนี้ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมันลายแล้ว เฮ้ย ใครวะ
ทุกคน สองรอบแล้วเนี่ย
นั่งนั่งนั่งพี่
ใครวะมันต้องการอะไรวะ
ใครวะ หายไปแล้ว
ทำไมหน้ามันดูขาวซีดจังวะ
หืม
หน้ามันดูเป็นขาวซีดเลยอะ
หน้าเขาที่
เออ
ใช่เหรอพี่
ใช่ดิ น่ากลัวแล้วหนูอะ หรือว่าเป็นคนสติไม่ดีวะ
เฮ้ยกล้องผมเป็นไรวะ ไม่รู้คนสติไม่ดีเปล่า ไม่แน่ใจ ดูพฤติกรรมมันอย่างเดียวพอ เฮ้ยมันมองเราแอบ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 
ทุกคนโอ้ย
มันมองเรา
เฮ้ยพี่แฟรงค์มันชอบมองมามันมีท่าทางแปลกๆว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย มันไม่เข้ามาแล้ว
หายไปแล้วหายไปแล้ว
ไปป่าแล้ว เฮ้ย มันลงไปในป่าแล้ว มันลงไปป่า
แปลว่ากลับดีกว่า เราแบบเดินมาไกลแล้วอะน้ำตกก็หาไม่เจอ
กลับเหรอ
ใช่อีกอย่างเราไม่ใช่คนใน พื้นที่นี้ด้วยกลัวหลงอะ
แล้วก็เรามาเจอใครก็ไม่รู้แปลกๆอีก ไปกลับกลับ คนครับตอนนี้ผมมาเจอหลุมศพแล้วก็ตอนเนี้ยเพราะว่าพวกเราไม่น่าจะตามหาแล้วล่ะ ไม่น่าใช่แล้วเจออะไรแปลกๆแบบนี้เหมือนดวงไม่ค่อยดีแล้วล่ะ
กลับดีกว่า
กลับไหม Pim
กลับดีกว่าพี่แฟรงค์เราไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยเดี๋ยวหลงขึ้นมา
ลงเจ๊เหรอหมอ แล้วก็ดูที่เดือดลูกนี้
คุณ ยังไงก็น้อง Pim กับพี่แฟรงค์กับน้องหลงเนี่ยเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า หนูกับพี่แฟรงค์เนี่ย เราสามคนเดินหาน้ำตกมันนานมากๆเลยนะ ไม่เจอสักทีแล้วก็แบบ เจอหลุมศพอะไรเต็มไปหมด ก็เจออะไรแปลกๆอีกอย่างเรากลัวหลงด้วยนะคะยังไงก็ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะ